เฮ้ยเจออะไรน่าสนใจด้วยฮะอันนี้แหละ ทุบดีฮะทุบ เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ใน Gameplay นะตอนนี้เราอยู่ในเกมทำฟาร์มอะแนว ออกแนวการ์ตูนแนวน่ารักน่ารักนะฮะ เอาละงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละ เราก็ได้เข้าสู่หน้า Gameplay ที่เรียบร้อยนะครับกับวันแรกของการ ทำอะไรทำฟาร์มนะ <laughs> อะไรวะติดขัด เอาละเรื่องราวน่าจะเป็น เรา เป็นเด็กหนุ่มจากในกรุงนะฮะแล้วแบบ เบื่อชีวิตจากในกรุงเลยอยากมาทำฟาร์มแถวบ้านนอกดูนะฮะ แล้วก็แบบเราก็ได้เจอแบบที่ดีๆนะแล้วก็แบบเจ้าของที่เขาก็แนะนำมาให้เราทำตรงนี้ดูนะฮะ คือมันก็ใกล้หมู่บ้านนะเป็นหมู่บ้านอะไร สักหมู่บ้านนะคือเราไม่รู้ภาษาอังกฤษนะ <laughs> ตอนขี่มาก็มีป้ายบ้านอยู่นะ ตอนขี่มาคือตอนเราขี่รถมาแหละ เขาให้ เรื่องราวน่าจะประมาณนี้นะ นี่นะฮะก็ประมาณนี้แหละ เอาล่ะงั้นเราต้องเริ่มจากตรงไหนเนี่ยคือเราต้อง ทำการตัดต้นไม้ใช่ไหม เพื่อขยายที่นะฮะเดี๋ยวเราขอตัดตรงนี้ก่อน ตัดไม่ลงนะ เราทำการตัดต้นไม้ไปก่อนนะฮะ เอา อ๋อถอนรากสองคนด้วยนะฮะ <laughs> คือไม่ใช่แค่ไอ้เดี๋ยวนี่ต้นไม้ไม่ใช่หรอ ถอนฮะ เดี๋ยวไปปลูกไปประดับได้นะฮะ เดี๋ยวนะ มันรกอ่ะเดี๋ยว ตัดออก ตัดดิ คือมุมกล้องมาหันได้แค่มุมเดียวนะฮะ เอาฮะตัดต้นแล้วก็ต้องตัดถอนรากด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะขวาง หน้าขวางตาเรานะฮะ เอาละจากเด็กหนุ่มในกรุงอะ เข้ามาทำฟาร์ม ในหมู่บ้านแห่งนี้นะ รู้สึกว่าเขาจะเบื่อจาก <laughs> เบื่อโลกภายนอกแล้วก็เลยอยากแบบเปลี่ยนบรรยากาศดูอะไรประมาณนี้มั้งฮะ นี่เดี๋ยว นี่ตรงนี้เป็นอะไรเป็นบ้านเหรอ ไม่เป็นบ้านนะแต่แบบ อาจจะมีคนมาอยู่แล้วเขาแบบ อยู่แล้วเขาแบบไม่อะไรล่ะ อยู่แล้วเขาก็ไปอะไรประมาณนี้แบบ คือง่ายคือแบบเคยมีคนมาอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ ตรงนี้ก็สร้างไว้ก็แบบไม่มีคนดูแลก็เลยแบบผุพังไปนะฮะ คราวนี้เราก็จะมาสร้างนะฮะที่จะดูก่อนมันสร้างได้ไหม สร้างได้นะฮะ อ๋อสร้างได้ฮะ อ๋อต้องใช้หญ้าแล้วก็ หินนะฮะหญ้า30หิน20นะฮะ เฮ้ยไม่ยากครับไม่ยากเฮ้ยเดี๋ยวมีน้องไก่ด้วยนะฮะ เฮ้ยน่ารักดีว่ะ ดูดิฮะดูดิ เอาละงั้นเราเดี๋ยวเราเกี่ยวหญ้าดิ ให้เกี่ยวเราเนี่ยโอ้โห ได้เดียวนะ เฮ้ยเดี๋ยวคือเล่นไปมา ซื้อเห็นมีขีดพลังงานด้วยนะ ให้รูปหัวใจฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ได้อะไรวะ อ๋อคือแบบจะมีระบบ กินข้าวด้วยนะฮะ ไอ้พวกนี้กินได้ไหม ไอ้หัวหอม อ๋อกินได้นะฮะแต่เพิ่มไม่เยอะอ่ะ คือมันไอ้พวกนี้ก็เพิ่มนะแต่มันเพิ่มไม่เยอะนะ คือต้องมีการทำอาหารเนี่ยผมว่า เดี๋ยว skill เกี่ยวหญ้าเรา โอ้โหเวล2เลยฮะ โอ้ยเวล2ก็จะได้ทีละ2เหรอ2เป็น4วะ โอ้ได้ทีละ2นะฮะ อ๋อถ้าแบบ skill เพิ่มก็ได้เพิ่มอะไรประมาณนี้เหรอ ไอ้ stone ฮะหิน นี่เดี๋ยวเราต้องหาหินแล้วก็ หญ้านะฮะเพื่อเราจะมาทำ บ้านเรานะฮะเราเกลียดนอนเต็นท์ละคือมันเป็นบ้านเรือ อะไรอ่ะน่าจะเป็นบ้านมาผมว่า ไม่น่าจะใช่โรงนาหรอกมั้ง เดี๋ยวเราสร้างดูก็น่าจะรู้อะ ไม่เดี๋ยวอ๋อได้เหล็กเหรอ มีแร่เหล็กด้วยนะฮะทุบไปทุบมา ใช้แค่มีแค่หินนะฮะ เราต้องการหินนะช่วงนี้ไม่ต้องการเหล็ก ยังไม่ต้องการเหล็กเอ้ยขอหินขอหิน ได้มาแล้วหินนะ คือแบบตอนนี้พลังงานเราก็จะหมดแล้วนะ เหลือสองหัวใจนะฮะ อะไร อ๋อ ไอ้นี่เราได้เวล2นะฮะนี่ยังโหดฮะ ไอ้ที่ขุดหินนะฮะตามจริงขุดหินเขาเป็น pickaxe ไม่ใช่หรอ แต่ไอ้นี่มันเป็นค้อนนะค้อนตามจริงค้อนก็ใช้ได้อะค้อนก็ทุบได้ แต่ส่วนมากที่ผมเล่นก็ pickaxe นะขุดหิน แต่อันนี้ทำได้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเราขอนอนก่อนดีกว่านะฮะเพื่อเพิ่มพลังชีวิตของเรานะไปเอาละฮะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ครับกับวันที่2ของเรานะฮะ คือ เจ้าของที่เขามาหาเราแล้วแบบเขาเอาของมาให้เราด้วยนะ คือเขาอ๋อนี่เอานี่ไม่ เป็น ต้นไม้กับ ผักนะฮะเพื่อให้เราปลูก แต่น่าจะประมาณนั้นนะ เดี๋ยวของเรานะของน่าจะเตรียมแล้วเดี๋ยว ไม่ต้องขายแล้วฮะ เอานี้ลงเอานี้ลงเดี๋ยว เกี่ยวนี่ออกก่อนฮะ นี่ขวางฮะขวางขวาง เราจะเอาบ่อน้ำไว้ตรงนี้นะฮะไว้ใกล้แปลงผักเราเนี่ย ขวางทางเรามั้ง แล้วไอ้นี่ ต้นไม้เหรอ ปลูกไว้นี่ไม่ได้ ปลูกไม่ได้นะ ต้นอะไรต้นบลูเบอร์รี่เหรอ ปลูกไหนดีอ่ะปลูกนี่เลยปลูกนี่ นี่ฮะ ไอ้นี่ อะไรหัวไชเท้าเราจะไม่ขุดนะฮะคือเราจะไม่พรวนนี้นะคือเราจะเอา ตรงที่เขาพรวนไว้แล้วนะฮะคือแบบถ้าเราพรวนนี้ก็แบบมันจะเปลืองพลังงานนะเราจะเอาไปใช้แบบอื่นนะฮะ กับหนึ่งวันของเรานี่เราแบบพลังงานต้องแบบ เก็บไว้นะฮะ คือตอนนี้เรายังไม่มีอะไรกินนะฮะ เราต้อง save ไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เราเห็นอะไรอ่ะ เปลือกหอยเหรอ เฮ้ยเปลือกหอยฮะ เฮ้ยโอ้แถวนี้มันติดทะเลไงฮะ มันก็ดีเหมือนกันฮะ เฮ้ยมีเปลือกหอยด้วยเปลือกหอยนี่น่าจะทำกับข้าวได้มั้งครับผมว่า เดี๋ยวเจอต้นหอมแล้วนะ ถอนนะเราถอนเนาะ เราปลูกผักแล้วเราก็ต้อง นี่ใช่ไหม รดน้ำมัน โอ้นี่ครับบัว ที่พรวนก็มีแล้วนะนี่แต่เราไม่ใช้ เฮ้ยได้บัวแล้วฮะ บัวตกน้ำมา ลดไปฮะ ลดไป ลดได้20 ครั้งนะฮะ หนึ่งบัวหนึ่งบัวเต็มอะ <laughs> แปลงผักอะไรครับเนี่ยทำไมไปอยู่ที่เดียวกันวะ <laughs> นี่ skill ทำแปลงผักเรา level up แล้วนะฮะอย่างนี้ หนักไหมอะ เราต้องทำให้มันเต็มไปนะ เอาละฮะงั้นเราไปทำอะไรต่อดี เฮ้ยเอาละฮะหินกับไอ้หญ้าแล้วก็ ท่อนไม้เราครบแล้วนะเราจะ ทำการสร้างนะอันนี้อะไรสร้างบ้านนะน่าเป็นบ้านนะฮะ ไม่ใช่บ้านก็ต้องเป็น โรงนานะ ทำการสร้างเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ อะไรอะ เนม อะไรวะชื่อฟาร์มชื่อบ้านอะไรเนี่ย ผมว่าไม่ใช่บ้านนะผมว่าน่าจะเป็นฟาร์มไก่หรืออะไรสักอย่างนะผมว่า เราตั้งนี้ FF ไปนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร อ๋อฟาร์มไก่ของเรานี่เองฮะ นี่ไงฮะน้องไก่เราอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม นี่ฮะนี่น้องไก่เรา <laughs> คือน้องเขาไม่บ้านก็เลยแบบเดินไปเดินมาอย่างนี้นะ เราตัดต้นไม้นี้มันบัง วิสัยทัศน์นะ บังวิว ตัดไปฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดิ เฮ้ยมันย้ายได้ด้วยนะฮะ อ๋อเนี่ยคือเป็นฟาร์มเลี้ยงอะไรเลี้ยงพวกสัตว์นี่แหละ มีอาหารให้ด้วยแต่เรายังไม่มีนะฮะ คือเราไม่ต้องย้ายฮะเราไว้ตรงนี้แหละ คราวนี้เรืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้นี่ต้องรดน้ำได้ไหม อ๋อไม่ต้องรดนะฮะเดี๋ยวมันตัวเอง <laughs> ตรงนี้มีถ้ำนะฮะเข้าไปได้ไหม เป็นถ้ำหรือ dungeon ดูเนี่ย <laughs> เกมทำฟาร์มไม่มี dungeon หรอกมั้ง ไม่น่าจะเข้าได้มั้งนี่หรือเข้าได้ฮะ ลองเข้าดูฮะน่าจะเข้าได้มั้งวะเอาฮะลองไปดู นี่เข้าได้นะฮะ อ๋อเป็นที่ขุดแร่อย่างดีเลยฮะ นี่ คือเป็นแบบ อ๋อเหมือนนั่นเหมือนเหมืองอะฮะ เรามาขุดเหมืองใต้นี้ได้นะฮะเอาเดี๋ยวทุบอะไรตรงนู้นอยู่ตรงนี้ ที่ฟาร์มนั่นแหละมีฟาร์ม iron ฟาร์มพวกแร่อะไรต่างๆนะฮะ แต่เราก็ต้องดูพลังงานเราด้วยนะว่า เพียงพอไหมเดียว อ๋อมีแค่นี้ฮะ โอ้โหนึกว่าจะมีเยอะ ไม่ไปดีอีกไหม เฮ้ยนี่ไงฮะที่ไปรีบลงไปได้เลยเนี่ยฮะนี่เดี๋ยวเราลองสำรวจดีกว่าฮะ เฮ้ยเจออะไรน่าสนใจด้วยฮะอันนี้แร่ ทุบเดียวทุบทุบ ทุบ ทุบเฮ้ยเป็นไอรอนนะฮะ อ๋อ แต่เหล็กนี่ผมว่าน่าจะต้องเอาเป็นแบบไปเผาหรือไปอะไรก่อนนะครับว่า หินเราไว้เดี๋ยวเราลงบันไดไปดีกว่าไป มีที่ไปต่อไหมว่าต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็ น่าจะสุดแค่นี้มั้ง <laughs> เดี๋ยวพลังงานเรา ใกล้จะหมดละ ผมว่าเราคงสำรวจได้แค่นี้มั้ง ที่เป็น2ขีดเดี๋ยวเราขอขึ้นข้างบนไปดีกว่านะฮะ เอาละเข้าสู่เช้าวันที่3ของเรานะฮะ ก็แบบเมื่อกี้ เจ้าของที่พา คนที่เขาสร้างบ้านมาหาเรานะฮะ บอกอะไรกับเราไม่รู้นะ คือแบบบอกไอ้ไหน โอ้ยนี่เหรอ ไอ้นี่อะไรอะ เครื่องอะไรเนี่ย เมกา เครื่องทองนี่น่าจะเป็นเครื่องอะไร เครื่องเผานะฮะใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง ตัดไม้อะคือแบบแปรรูปไม้ฮะ นี่น่าเป็นเครื่องเผาพวกแร่พวกอะไรประมาณนี้มั้งฮะ มีเชือกด้วยเชือกทำอะไร เฮ้ยเราสร้างอันนี้ได้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็มีของเยอะอยู่ เดี๋ยวขั้นแรกเรารดน้ำต้นไม้เราก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่โตนะฮะ เอาละฮะเราทำการคราฟอีกเครื่องแปรรูปไม้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะ มาทำนะฮะ ให้มันเสร็จพร้อมมาอีกที่พอดี เราจะได้เอาไปทำควนใหม่เราพอดีอะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิ อ๋อไม้6อันเท่ากับนี้2อันนะฮะ โอ้ ก็ เอาฮะ <laughs> ไอ้นี้ได้1อันนะฮะ ไอ้เหล็กคือแร่เหล็ก5ก้อนนะถึงจะได้ ไอ้ เหล็กมา1ก้อนนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปขุดที่เมืองดิน่าจะมีเพิ่มนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวเราเจอของดีอะไรนะแบบมันขุดได้ทุกอย่างเฮ้ยอะไร โอ้มีทั้งขุดทั้งทุบนะฮะ <laughs> เออ โอ้โหทุบเวลอัพแล้วฮะ เอาละเราจะลงต่อไปเลยฮะ เหมือนลงดันเจียนเลยวะ <laughs> ลงเมือง ขุดไปเลย นี่ชั้น3ใช่ไหม ลงไปอ่ะ จะมายืนอยู่อะไรตรงนี้ น่าจะมีชั้น3ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหพลังงานก็หมดอะ ผมว่าเราคงมาได้แค่นี้มั้งเนี่ย โอ้โหหอบแล้วฮะ เฮ้ยลงไปต่อได้อีกนะฮะ ชั้น4ฮะโอ้แต่พลังงานเราหมดอะ ทำไงดีอะ หลังฮะเราขุดไปเรื่อยจนกว่าเราจะ <laughs> ขุดไม่ได้นะเอาดีเอาดีเราลองดีเอาลงไปฮะ ผมไม่เป็นไรนะแต่ไอ ในเกมนี้มันจะเป็น <laughs> เอาเป็นว่าเราเฮ้ยเดี๋ยวขอขุดก้อนนี้ไป ผมไม่เป็นไรหรอกมั้งก้อนนี้ฮะก้อนนี้ ผมว่าต้องมีทางลงไปอีกแน่นอนฮะ เอาขุดไป ก้อนนี้ไม่ใช่ฮะ เฮ้ยนี่ไงฮะมีทางลงไปเดี๋ยวลองไปไหม <laughs> ไปฮะ เฮ้ยโอ้โหที่นี่กว้างนะฮะบอกเลย น่าจะมีแร่ยิ่งลึกเพราะว่ายิ่งมีแร่เยอะนะฮะ เอ้ยไม่ใช่แร่เยอะแร่ดีขึ้นไปเลยจะมีแร่ silver แล้วก็แร่โกนะฮะแร่ทองแล้วก็แร่เงินนะฮะ silver ก็แร่เงินนะแร่โกก็แร่ทองนะฮะเอาละงั้นเราขึ้นข้างบนเลยดีกว่าไป เอาละแล้วเราก็เล่นมาได้ถึง4วันแล้วนะ4วันเต็มๆเอาละเป็นเกมสร้างฟาร์มที่สนุกใช้ได้นะผมว่า ผมอาจจะเล่นต่ออีก สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวรู้ว่าจะมีเวลาเล่นต่อหรือไม่นะฮะ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีฮะ